เกมการแข่งขันเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาในถือว่านักเตะกิเลนผยองของเราสามารถปรับตัวกับแท็กติกใหม่ของโค้ชจีโน่ได้พอสมควร และโค้ชจีโน่เองก็ได้เรียนรู้นักเตะเพิ่มมากขึ้นนะฮะ จะเห็นได้ว่าเป็นการลงสนามครั้งแรกของนักเตะอย่างสรวิทย์พานทอง แล้วก็กสิเดชเวทยาวงศ์นะครับ แล้วก็ได้ผลการแข่งขันที่ดีนะฮะ มีเกมรุกที่หลากหลายเพิ่มมากขึ้นนะครับ แต่ที่สำคัญโจทย์ในวันพฤหัสบดีนี้มันอาจจะหนักกว่าฟุตบอลไทยลีกพอสมควรนะฮะ เมื่อผู้มาเยือนคือทีมรองจ่าฝูงของมาเลเซียซุปเปอร์ลีกอย่างเซรังงอนะฮะ และในทีมของเซรังงอเนี่ยมีนักเตะทีมชาติมาเลเซียรวมไปถึง มีนักเตะต่างชาติ ซึ่งเป็นทีมชาติของแต่ละชาติเนี่ยอัดแน่นด้วยคุณภาพมาเยือนสโมสรเมืองทองด้วยนะฮะ เพราะฉะนั้นแล้วกำลังใจจากกองเชียร์ก็เป็นสิ่งที่สำคัญที่โค้ชจีโน่ต้องการให้ทุกคนไป support กันที่สนามราชมังคลากีฬาสถานนะครับ
ไม่ได้เล่นในรังเหย้าอย่างธันเดอร์โดมต้องไปเล่นที่สนามราชมังคลาครับ ให้เขาเชิญชวนแฟนบอลไปเชียร์หน่อยครับ กับฟุตบอลถ้วย AFC ครับ
He say you must say something to defend because we don't play our stadium. We play from stadium from national team. You want
Okay,
the fan to come back.
I'm very happy that we have very good supporter. Nobody was angry when we was 1-0 back. Yeah, they support the team, and I hope this day that everybody come to the other stadium, and I hope that we have more fans than today. We need more fans. We need all fans from Muangthong to come to this match and to support us.
สิ่งที่เขารู้สึกโอเคนะ เพราะว่าครึ่งแรกพวกเราโดน1-0อยู่ก็เขาไม่ได้เห็นกองเชียร์แบบโวยวายแล้วก็โมโหเขาไม่ได้เห็น เพราะว่าเขารู้สึกว่ากองเชียร์ ทีมเนี้ยก็เป็นกองเชียร์ที่ดีมาก แล้วก็เขาขอว่าแมตช์หน้าคนต้องมาเยอะกว่าวันนี้ เพราะว่าเราต้องการกองเชียร์ด้วยต้องมากำลังใจให้นักบอลที่สนามเรา
I can only say we have the best fans, but for next game we need all us fans to come in stadium.
เขารู้ว่าเรามีกองเชียร์ที่ดีอยู่แล้วบัตรแมตช์ต่อไปอ่ะเขาต้องการให้ทุกคนมากำลังใจให้นักบอลด้วยที่สนามนะครับ
สามารถซื้อตั๋วเข้าชมเกมการแข่งขันฟุตบอล AFC Champions League 2 รอบแบ่งกลุ่มนัดแรกในวันที่ 19 กันยายนนี้ได้นะฮะ ที่เว็บไซต์ thaiticketmajor.com นะครับ หรือเคาน์เตอร์ Thai Ticket Major ตามห้างสรรพสินค้าต่างๆ และก็มาซื้อหน้าสนามหน้างานที่ราชมังคลากีฬาสถานก็ได้นะฮะกำลังใจจากแฟนคลับสโมสรเมืองทองจะเป็นสิ่งที่สำคัญที่ทำให้นักเตะกิเลนผยองของเราสามารถคว้า 3 คะแนนในการลงสนามฟุตบอลถ้วยเอเชีย AFC Champions League 2 ได้ อยากให้ทุกคนมาให้กำลังใจกันเยอะๆในวันพฤหัสบดีที่จะถึงนี้ครับ